กราบสวัสดีครับแฟนๆพระเครื่องทุกท่านนะครับ และเพื่อนๆที่รับชมและติดตามช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับ และเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามใหม่ด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามใหม่นะครับผมก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้นะครับ ช่วยกันคอมเมนต์นะครับ ก็ขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับ เพื่อนๆที่เข้ามาติดตามใหม่นะครับถ้าท่านต้องการที่จะ นำพระมาให้ทางช่องของเราพิจารณานะครับ ท่านถ่ายภาพหน้าหลังให้คมชัดนะครับเหมือนตัวอย่าง ส่งมาได้เลยนะครับผมจะพิจารณาให้ทุกคนนะครับ ก็ add ไลน์นะครับ ไอ ดี ไลน์ก็อยู่ในโลโก้ของช่อง YouTube นะครับเพื่อนคลิกเข้าไปดูได้เลยนะครับ ก็ add ไลน์ทักมาเป็นเพื่อนกันนะครับแล้วก็ส่งภาพมาได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สมัครเป็นสมาชิกนะครับผมก็กราบขอบคุณมากนะครับท่านใดอยากให้ผมโปรโมทพระนะครับ เน้นย้ำนะครับอยากจะย้ำว่าต้องถ่ายภาพหน้าหลังให้คมชัดนะครับและอย่าไปปรับแต่งสีนะครับถ่ายให้ได้สีสันมันหน้าเดิมนะครับถ่ายได้ชัดที่สุดนะครับ เพื่ออะไรครับเพื่อง่ายต่อการพิจารณาเพื่อง่ายต่อการนำมาบรรยายนะครับหลายท่านเนี่ยจะนะส่งพระมาให้ผมโปรโมทนะครับแต่ท่านก็ถ่ายภาพมาไม่ชัดนะครับท่านถ่ายภาพมาดูไม่ได้เลยนะครับผมบอกก่อนว่าผมก็ไม่สามารถที่จะ นำมาโปรโมทให้ได้นะครับแล้วก็ดูได้ยากด้วยว่าพระใหม่หรือเก่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าท่านต้องการให้ผมโปรโมทจริงๆนะครับ ท่านก็ส่งพระมาได้นะครับส่งพระมาที่ช่องได้นะครับส่งพระมาหาผมได้ นะครับ ผมจะพิจารณานะครับตรวจเช็คให้ทุกคนแล้วก็นำมาบรรยายให้นะครับ ถ้าท่านต้องการที่จะโปรโมทจริงๆนะครับเพราะว่าโปรโมทแต่ภาพถ่ายนะครับมันก็ดูได้ยากนะครับไม่เหมือนที่เราพิจารณาจริงๆนะครับถ้าได้ดูจริงเราสามารถฟันธงได้เลยนะครับว่าแท้หรือเก๊นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ อ่านะครับวันนี้ก็นำพระบางพรหมนะครับเป็นพิมพ์เส้นด้ายใหญ่ นะครับ เป็นพิมพ์เส้นด้ายใหญ่มาให้เพื่อนๆร่วมกันรับชมและศึกษาในคลิปนี้นะครับพิมพ์เส้นด้ายใหญ่ก็คือลักษณะเส้นสายลายพิมพ์นะครับจะใหญ่กว่าพิมพ์เส้นด้ายทั่วไปนะครับอ่าเส้นซุ้มก็จะใหญ่กว่านะครับอ่าพุทธศิลป์ต่างๆเนี่ยนะครับดูแล้วจะอวบล่ำกว่านะครับจะอวบล่ำกว่า แต่ก็ดูลักษณะก็ใกล้ใกล้เคียงพิมพ์เส้นด้ายนะครับเขาก็เลยตั้งชื่อเป็นพิมพ์เส้นด้ายใหญ่ ในบางขุนพรหมมีหลายแม่พิมพ์เหมือนกันนะครับพิมพ์เส้นด้ายนะฮะ องค์นี้ก็ถือว่าเป็นพระแท้ดูง่ายนะครับ ลักษณะเนื้อพระแบบนี้ก็คือเป็นพระกรุเก่านะครับเมื่อเป็นพระกรุเก่าที่นำขึ้นก่อนปี สองพันห้าร้อย นะครับอาจจะเป็นวาระแรกๆครั้งแรกๆนะครับที่มีการนำขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อพระตกทอดมาถึงเรานะครับเราก็ต้องอนุรักษ์กันเอาไว้นะครับช่วยกันอนุรักษ์เอาไว้ บางคนว่าพระแบบนี้เก๊ นะครับ ก็นานาจิตตังนะครับเพราะว่าท่านดูแต่ในรูปแบบหนังสือนะครับท่านไม่ใช้พื้นฐานความเป็นจริงในการศึกษา นะครับเพราะฉะนั้นท่านก็เสียโอกาสที่จะได้พระแท้นะครับ เมื่อเราเห็นแม่พิมพ์นี้นะครับก็ผมบอกได้ว่าเป็น สมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้ายใหญ่นะครับทำไมผมถึงบอกว่าเป็นบางขุนพรหมนะครับ เพราะลักษณะเนื้อปูนเนี่ยนะ ลักษณะการงอกของชั้นปูนเนี่ย นะครับ เป็นพระที่ผ่านการลงกรุมานะครับ แต่อาจจะอยู่ในกรุได้ไม่นานนะครับเพื่อนดูนะเห็นไหม ลักษณะการปูดต่างๆเนี่ยนะครับลักษณะการกร่อน เนื้อพระองค์นี้ก็เป็นลักษณะของโซนปูนสุกนะครับปูนสุกผสมกับปูนดิบด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นโครงสร้างของปูนสุกนะครับนี่ก็คือเนื้อปูนสุก ขาวๆนวลๆนะครับ อย่างเพื่อนดูนะครับลักษณะการเปลี่ยนโครงสร้างของพุทธศิลป์พิมพ์ทรงลักษณะการเปลี่ยนโครงสร้างเนื้อปูนเนี่ยนะครับ ต้องเป็นพระที่ผ่านการลงกรุนะครับถ้าเป็นวัดระฆังเขาก็จะ เนื้อเรียบๆนะครับริ้วลายการงอกก็จะงอกละเอียดนะครับไม่งอก ไม่โยไม่บวมนะครับไม่ปรินะครับลักษณะโครงสร้างของเนื้อปูนจะไม่ปูดเท่าไหร่นะครับในพระที่ไม่ลงกรุนะ แต่สำหรับพระที่ลงกรุเนี่ย นะครับเราก็จะเห็นชั้นเนื้อปูนที่มีการเปลี่ยนโครงสร้างเปลี่ยนรูปแบบ อาจจะไม่เปลี่ยนไปมากเท่าไหร่เพราะว่าอะไรครับเพราะว่านำออกจากกรุมาก่อน นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำความเข้าใจด้วยนะครับกับสภาพพระแต่ละองค์นะครับก็ใช่ว่าจะเหมือนกันทุกองค์ บางองค์นี่อาจจะมีคราบไขกรุนะครับคราบคราบไขคราบปูนปูนดิบคราบแคลไซต์นี่ขึ้นเยอะนะครับ ก็แตกต่างกันไปนะครับแต่องค์นี้ก็ถือว่าเป็นพระแท้นะครับเป็นของแท้เหมือนกันนะครับมีโครงสร้างการงอกเนื้อปูนมีโครงสร้างการงอกแคลไซต์นะครับมีลักษณะการหดตัวของเนื้อปูนของชั้นปูนนะครับที่เกิดขึ้นชัดเจนนะครับหดแห้งเหี่ยวย่นเก่าแน่นอน เห็นเพื่อนดูนะครับเนื้อปูนที่เขาเปลี่ยนโครงสร้างนะครับ เนี่ยก็มีลักษณะการเปลี่ยนโครงสร้างโดยการปูดนะครับงอกนั่นเองนะฮะงอกขึ้นมา เนี่ยเราก็เห็นชั้นปูนนะครับที่งอก ริ้วลายที่งอกเล็กๆในเนื้อเห็นไหมครับ ในชั้นเหล่านี้นะครับที่จะเป็นโครงสร้างของแคลไซต์และลาโกไนต์ด้วย เห็นไหม เนี่ยเพื่อนดูเนื้อชั้นในแล้วก็เนื้อชั้นนอกนะครับนี่คือเนื้อชั้นใน ดูความแห้งสิครับ ดูบริเวณที่กร่อนนะครับเห็นไหมครับเนื้อชั้นใน สัดส่วนที่กลายเป็นชั้นแคลไซต์นะครับเพื่อนดูเนื้อบริเวณนี้ โครงสร้างของแคลไซต์นะครับบางองค์ก็จะออกงอกมาทับถมกับรองปูนสุกสีขาวนวลๆปกคลุมนะครับบางองค์เขาก็จะงอกขึ้นมาเป็นก้อนๆแบบนี้นะครับ นี่คือก้อนแคลไซต์นะครับเมื่อเราไปถ่ายด้วยกล้องพันเท่าเนี่ยเราจะเห็นโครงสร้างที่เป็นปุยก้อนเมฆนะครับเป็นโครงสร้างของผลึกนะครับนี่คือโครงสร้างของเนื้อผงปูนนะครับวัสดุที่ได้จากเปลือกหอยนะครับ เข้าใจง่ายนะครับเพื่อนเข้าใจง่ายเห็นไหมครับดูก้อนนี้ นี่คือลักษณะกายภาพของเนื้อเปลือกหอยนะครับในพระเก่าพระแท้ ดูความแห้งของชั้นปูนเห็นไหมครับก็จะไม่มีความเปียกชื้นเลยนะถึงจะเป็นพระที่ลงกรุนะครับ เนี่ยเพื่อนดูสิครับ เนี่ยลองปูนสุกเนื้อปูนสุกเนี่ยก็จะเห็นเป็นละอองขาวๆแบบนี้นะครับแต่โครงสร้างข้างในที่งอกขึ้นมาเป็นผลึกแข็งเนี่ยนะครับเป็นโครงสร้างของปุยก้อนเมฆเนี่ยเป็นผลึกเป็นชั้นแคลไซต์นะครับ เนี่ยเพื่อนดูไม่ยากนะครับพระแท้เนี่ย เนื้อพระก็จะหดแห้งเก่านะครับลักษณะการหดตัวของชั้นปูนเนี่ยเราก็เห็นได้ชัดเจนนะครับเนี่ยเพื่อนดูดิครับ เนี่ยเราดูลักษณะการหดตัว หดแห้งเหี่ยวย่นแล้วก็งอกนะครับนี่คือธรรมชาติของพระแท้ เนี่ยดูที่เส้นฐานเนี่ยนะเห็นไหมครับริ้วลายการงอกบนสันเนี่ย เราก็จะเห็นลักษณะการงอกชั้นปูนชัดเจน นะ พระแบบนี้นะครับถ้าเพื่อนทำฟังเข้าใจเนี่ยเพื่อนจะเข้าใจว่าธรรมชาติความแห้งเก่าของเนื้อปูนเป็นยังไงนะครับ มันจะแตกต่างกันเยอะนะฮะ พระที่ทำเก๊มาบางองค์ก็แห้งแข็งนะครับมันวาว แกร่งจนเกินไปนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเขานำไปอบนำไปอัดนำไปปั๊มนะครับ ผสมกาวผสมสารเคมีอะไรต่างๆลงไปนะครับเพื่อให้เนื้อพระนี่แห้งแข็งหนึบแน่น เหมือนกับพระแท้ครับ แต่อะไรครับแต่มันก็มีข้อแตกต่างนี่ฮะมีข้อแตกต่าง นะครับ เช่นความแห้งนะครับความชื้น ของพระเก๊ไม่เป็นธรรมชาตินะครับ ความแข็ง นะครับก็แข็งจนเกินไปนะครับในพระเก๊เนี่ยเพราะก็อัดมาปั๊มมานะครับอบมานะครับจะไม่เป็นธรรมชาติเหมือนกับพระแท้นะครับ พระแท้เพื่อนๆคิดดูนะครับจากสร้างมาเนื้อผงปูนสีขาวใหม่ๆเนี่ยนะครับ ค่อยๆหดค่อยๆแห้งนะครับ น้ำมันน้ำว่านต่างๆนะครับที่เขาผสมลงไปก็ค่อยๆคลายออกมานะครับมาอยู่ด้านนอกนะครับ ชั้นรักต่างๆที่ เขาลงเอาไว้ก็ค่อยๆลอกล่อนออกไป นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องพินิจพิจารณาดูนะครับ ว่าธรรมชาติเนื้อพระเนี่ยสมบูรณ์ไหมนะครับเป็นรูปแบบความเก่าที่ชัดเจนไหม ไปดูด้านหลังนะเดี๋ยวผมจะให้ดูภาพถ่ายด้วยกล้องพันเอกนะฮะ ด้านหลังก็สมบูรณ์นะครับเห็นไหม เราจะเห็นชั้นรักที่ลอกล่อนออกไปแล้ว พระบางขุนพรหม ก็ลงรักนะครับพระบางขุนพรหมก็ลงรัก นะองค์เนี้ย คราบรักลอกล่อนออกไปแทบจะไม่ลงเหลืออยู่แล้วนะครับเห็นบ้างเห็นไหม เหลือก้อนหนึ่งนะครับแล้วกับ ชั้นรักที่แทรกซึมนะครับอยู่ในเนื้อปูน ที่เหลือก็ลอกล่อนออกไปนะครับเป็นเรื่องธรรมชาติ ของรักเก่านะครับที่เขา ทาทับมาเป็นร้อยกว่าปีแล้วนะครับบางองค์ก็จะทาไว้หนาบางองค์ก็จะทาไว้บางๆนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับพระองค์นั้นๆเพราะว่าหลายคนสร้างหลายคนทำนะครับไม่ได้ ปราณีตวิจิตรบรรจงเหมือนกันทุกคนนะครับและเพื่อนดูลักษณะการหดตัวเนื้อปูนสิครับความแห้งความเหี่ยวย่นเห็นไหมครับแล้วริ้วลายการงอกในเนื้อเพื่อนดูนะเห็นไหมครับ เนี่ยมันเขานำขึ้นจากกลุ่มาเขาก็มาอยู่ในอุณหภูมิปกตินะครับเหมือนกับพระวัดระฆัง เห็นไหมครับความแห้ง ริ้วลายการงอกของเนื้อปูน ในพระแท้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ดูง่ายว่าพระเนี่ยไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรนะครับไม่ได้อบ นะครับไม่ได้แต่งเติมไม่ได้ทำสีนะครับ ก็เป็นเนื้อผงปูนแบบธรรมชาตินะครับเนื้อผงปูนแบบธรรมชาติ ก็คือใช้เปลือกหอยเผาไฟนะครับ ผสมน้ำว่านน้ำมันลงไปมวลสารนะครับ พระบางขุนพรหมเนี่ยมีทั้งแก่แล้วก็มีทั้ง อ่อนมวลสารนะครับเพราะว่าพระสร้างเยอะ นะครับ พระนี่สร้าง แปดหมื่นสี่พัน เหมือนกับพระ วัดสตือเลยนะครับที่ผมพบเจอมาเยอะเนี่ยในพระวัดสตือนะฮะ เขาจะมีทั้งแก่มวลสารบางองค์นี่แก่มวลสารจัดจ้านบางองค์ก็แทบจะไม่เห็นมวลสารเลยนะครับ เพราะว่าพระนี่สร้างเยอะนะครับในวาระเดียว และสร้างกันหลายคนนะครับไม่ได้สร้างอยู่คนเดียว เพราะฉะนั้นสัดส่วนของมวลสารที่มีการผสมลงไปนะครับแต่ละคนทำก็ใช่ว่าจะเท่ากันทุกคนทุกองค์นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูที่สัดส่วนของมวลสารหลักนะครับก็คือเนื้อผงปูนนะครับ อย่างเพื่อนดูชั้นตรงนี้ เนี่ยเห็นไหมดูกระจุกตรงนี้ ดูกระจุกตรงนี้เห็นไหมครับ เห็นลักษณะการงอกชั้นปูนไหมครับ เขาจะงอกเหมือนกันในเปลือกหอยที่มีอายุ อ่าเป็นร้อยกว่าปีขึ้นไปนะครับยิ่ง สองถึงสามร้อย ปีเราก็จะเห็นเนื้อปูนเปลือกหอยนะครับในเปลือกหอยเนี่ย ก็จะมีการเปลี่ยนโครงสร้างของพื้นผิวนะครับก็คือลักษณะการงอกขึ้นมานั่นเองนะครับเมื่อเรามาศึกษาเปรียบเทียบ ดูในเนื้อพระสมเด็จนะครับที่สร้างจากเนื้อผงปูนเปลือกหอยเหมือนกัน ก็จะเป็นลักษณะชั้นการงอกเหมือนกันนะครับ เข้าใจง่ายแล้วเพื่อนๆก็จะไม่หลงประเด็นนะครับทีนี้ไปดูนะครับ ภาพถ่ายด้วยถ่ายด้วยกล้องพันเอ็กซ์นะครับว่าลักษณะโครงสร้างของพระองค์นี้จะเป็นเนื้อปูนสุกหรือเปล่านะครับเป็นโครงสร้างเปลือกหอยไหมนะครับไปดูกัน อ่านะเพื่อนมาดู นะครับ ในริ้วลายที่เป็นกระจุกกระแจะเมื่อกี้เนี่ยที่ผมวงกลมให้เพื่อนดูนะครับ ถึงลักษณะการงอกของชั้นปูนเนี่ยเห็นไหมครับ ในริ้วลายเล็กๆเนี่ยริ้วๆเนี่ยเขาจะเป็นผลึกที่แข็งตัวเห็นไหมครับเป็นโครงสร้างของอะไรครับของ แคลไซต์นะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วเห็นไหมครับ เนี่ย เพื่อนดูสิครับที่เป็นกระจุกกระแจะเป็นหนอนด้นเนี่ย นี่คือลักษณะการงอกของชั้นปูนนะครับอ่าริ้วลายเล็กๆเมื่อเราดูโครงสร้างข้างใน ก็จะเป็นลักษณะโครงสร้างของ ปุยก้อนเมฆนะครับ เป็นโครงสร้างของชั้นแคลไซต์นะครับอะลาโกไนต์เห็นไหมฮะริ้วลายเล็กๆอ่ะนะครับที่เป็นคล้ายๆเส้นใยเนี่ยนะครับล้อมรอบ เนี่ยมันเนื้อบริเวณเนี้ยนะครับนี่ก็จะเป็นชั้นอะลาโกไนต์นะครับ ข้างบนนี้ก็จะเป็นปุยก้อนเมฆเป็นผลึกแคลไซต์นะครับเป็นชั้นแคลไซต์แล้วนะครับบางก็จะงอกเป็นผลึกเล็กๆเยอะนะครับเป็นผลึกแบบนี้ นะครับ เนี่ย มันก้อนเนี้ยนะเนี่ยก็จะงอกเป็นรูปแบบอย่างเงี้ย เนี่ยเพื่อนดูสิครับ ธรรมชาติความเก่านะครับในพระของแท้เนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ยเพื่อนดูโครงสร้างสิครับ นี่คือโครงสร้างของเปลือกหอยที่เผาไฟนะครับ ในโครงสร้างของปูนดิบนะครับก็เป็นโครงสร้างเหมือนกันนะครับเป็นโครงสร้างของผลึกแคลไซต์เป็นโครงสร้างของปุยก้อนเมฆแบบนี้อยู่ในรูปแบบการกระจายตัวเหมือนกันนะครับ เนี่ยผมถ่ายเปลือกหอยที่จะได้จากธรรมชาตินะครับเปลือกหอยดิบเนี่ยนะครับ ถ่ายแล้วนำมาขยายดูโครงสร้างของชั้นปูนนะครับชั้นเปลือกหอยเนี่ย มันจะเหมือนกันเป๊ะนะครับเหมือนกันเลยอาจจะแตกต่างสีสันวรรณะไปบ้างนะครับเพราะว่าเปลือกหอยมีหลายสีนะครับมีหลายชนิด นะครับแต่ลักษณะเนื้อก็เป็นแคลเซียมเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นรูปแบบเดียวกันทั้งหมดนะครับเพื่อนๆเป็นรูปแบบเดียวกันทั้งหมดถ้าเพื่อนๆมีพระนะครับไม่แปลกเลยนะครับ เพื่อนๆจดจำที่เนื้อไว้อย่างเดียวนะครับ ดูโครงสร้างที่ในภาพถ่ายปกติเนี่ยนะครับที่ผมบรรยายเนี่ยพยายามดูสีสันดูความแห้งดูลักษณะการงอกของชั้นปูนนะครับความบดแห้งเหี่ยวย่นงอกในเนื้อเนี่ยนะครับนี่คือธรรมชาติความเก่าของเปลือกหอยที่มีอายุการสร้างมาเกินหนึ่งร้อยยี่สิบปีนะครับเมื่อเรานำมาศึกษาด้วยหลักวิทยาศาสตร์นะครับเรานำมาขยายด้วยกล้องพันเท่าใช้เทคโนโลยีนะครับในการดูโครงสร้างข้างในนะครับ เราก็ได้ภาพถ่ายที่ มีลักษณะการงอกของชั้นแคลไซต์แล้วนะครับชั้นแคลไซต์เหล่านี้นะครับในพระแท้เนี่ย นะครับต้องใช้กาลเวลานะครับต้องใช้กาลเวลากว่าจะก่อเกิดรูปแบบเหล่านี้นะครับเนื้อปูนจะค่อยๆวัฒนาการเปลี่ยนสภาพนะครับ ยิ่งพระเนื้อปูนสุกเนี่ยนะฮะกว่าจะเปลี่ยนโครงสร้างชั้นแคลไซต์เหล่านี้ได้นะครับต้องใช้กาลเวลานะครับ เพราะฉะนั้นพระเก๊พระโรงงานนะครับเพื่อนมั่นใจได้เลยว่ามันทำไม่ได้หรอกนะครับ ถึงเพื่อนๆจะไม่มีกล้องพันเอ็กซ์นะครับแต่เพื่อนๆก็ดูภาพถ่ายนะครับ ศึกษาได้จาก ภาพถ่ายที่ผมบรรยายเนี่ยครับในภาพปกติได้นะครับดูอะไรนะครับดูความหมดแห้งเหี่ยวย่นนะครับดูลักษณะชั้นการงอกของเนื้อปูน นะครับถ้าเป็นบางขุนพรหมเนี่ยไอ้พระกุเก่าเนี่ยนะครับพระที่นำขึ้นปีก่อนปี สองพันห้าร้อย ที่เขาเปิดกลุ่เนี่ยนะครับจะเป็นพระที่ดูง่ายกว่านะครับกับพระกุเก่าที่นำขึ้นในยุคต้นๆนะครับ เพราะว่าคราบไขกรุนะครับก็คือคราบไขชั้นแคลไซต์เนี่ยนะครับการไหลออกมาเป็นเป็นแผ่นการปูดบวมปลีแตกเหมือนฟองเต้าหู้เนี่ยในพระบางขุนพรหมจะดูง่ายนะครับ ลักษณะการ ปูดบวมปริไหลนะครับออกมาเป็นแผ่นๆเป็นไข่ๆเนี่ย ในพระ กรุเก่าเนี่ยนะครับจะดูง่ายกว่านะครับจะดูง่ายเพราะเขาเปลี่ยนสภาพเปลี่ยนโครงสร้างของเนื้อปูนเยอะ นะครับเพราะฉะนั้นก็มั่นใจได้ว่าพระเหล่านั้นนะครับผ่านการลงกรุมาเป็นเวลายาวนาน นะครับต้องผ่านสภาพแวดล้อมที่อยู่ในกรุเท่านั้นนะครับ แต่เหมือนพระองค์นี้ก็คือพระที่นำขึ้นก่อนปี สองพันห้าร้อย นะครับก็คือครั้งแรกๆที่ชาวบ้านก็แอบตกแอบขโมยเนี่ยนะครับอาจจะนำออกมาก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นลักษณะการเปลี่ยนแปลงของเนื้อปูนก็ จะไม่ค่อยเยอะเหมือนกับพระกรุเก่าที่อยู่ในกรุนานกว่านั่นเองนะครับเข้าใจง่ายเพื่อนๆก็จดจำไว้เป็นแนวทางนะครับ ไว้เป็นตัวอย่าง เผื่อมีโอกาสพบเจอเผื่อมีโอกาสได้ส่องได้เช่านะครับก็ได้เป็นหลักในการพิจารณา หรือว่าเก็บสะสมพระแท้นะครับ โอเคฮะวันนี้ก็นำพระสมเด็จบางพรหมนะครับเป็นพิมพ์เส้นด้ายใหญ่ นะครับ มาให้เพื่อนร่วมกันรับชมและศึกษาในคลิปนี้นะครับ พระองค์นี้ผมก็ยังไม่เปิดให้ ไม่แบ่งปันนะครับคือนำมาบรรยายเฉยๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นพระแท้ที่หายากนะครับและพิมพ์นี้ก็ค่อนข้างที่จะพบเจอได้น้อยนะครับผมมีอยู่แค่องค์เดียวก็ขออนุญาตเก็บไว้ก่อนนะครับถ้าได้มาเพิ่มนะครับได้มาเพิ่มสักองค์สององค์นะครับก็จะนำมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะครับในช่องนะฮะสำหรับพระในช่องที่ผมโปรโมทลงไปนะครับ ในหลายๆคลิปผมก็ยังไม่เข้าไปปิดนะครับเพราะว่าหลายๆคลิป พระเนี่ย ตัวตนจริงเขาเช่าไปหมดแล้วนะครับเกือบจะเป็น สามสี่สิบ องค์แล้วนะครับที่ลงไปผมลงมาเยอะมากนะครับที่เขาเช่าไปก็เยอะนะครับแต่ยังไม่เข้าไปไล่ปิดให้หมดนะฮะ เดี๋ยวผมจะ ให้น้องก็เข้าไป ไล่แก้ไขให้นะครับในคลิป YouTube นะครับว่าองค์ไหนเนี่ยพระองค์จริงเขาเช่าไปแล้วนะครับองค์ไหนยังอยู่นะ ถ้าขึ้นว่าปล่อยเช่าไปแล้วแสดงว่าองค์นั้นไม่อยู่แล้วนะครับเมื่อก็ดูนะครับในคลิปได้นะครับ ถ้าว่าพระองค์นี้ท่านชอบโดนปล่อยเช่าไปแล้วท่านก็ไปดูองค์อื่นได้นะครับยังมีพระแท้ทั้งของผมและของเพื่อนๆนะครับที่นำมาให้ผมโปรโมทสวยงามในราคาที่ไม่แพงอีกเยอะแยะมากมายนะครับท่านมั่นใจได้นะครับว่าพระของช่องเรานะครับเป็นพระแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าเราใช้รูปแบบแนวทางในการศึกษาด้วยหลักวิทยาศาสตร์นะครับใช้พื้นฐานความเป็นจริงนะครับที่สามารถอ้างอิงอธิบายได้นะครับบ่งบอกถึงความเก่าได้ไม่ได้ใช้รูปแบบ ตำหนินะครับพิมพ์ต้องถูกตำหนิต้องตรงนะครับแบบนั้นมันล้าหลังไปแล้วนะครับ ไอ้รูปแบบตำหนิเนี่ย ไม่สามารถที่จะบ่งบอกว่าพระองค์นั้นแท้เก๊ได้นะครับเพื่อนโอเคครับก็ฝากเพื่อนทุกท่านช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คลิปหน้าก็จะนำพระ วัดระฆังนะครับของเพื่อนๆที่ยังค้างอยู่ ส่งมากันเยอะมากแล้วก็ผมก็ยังบรรยายได้ไม่หมดนะครับเนื่องจากไม่สบายด้วยนะครับเนื่องจาก ไม่สบายนะครับก็เจ็บคอไม่ค่อยจะได้บรรยายเท่าไหร่นะครับ แล้วก็หมอก็สั่งห้ามนะครับช่วงนี้ นะครับอ่าให้งดดูพระงดใช้สายตาไปสักพักหนึ่งก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะไม่ได้ถ่ายด้วยกล้องพันเอ็กนะครับเพราะต้องใช้สายตาเยอะนะฮะก็บรรยายด้วยภาพถ่ายปกติแล้วก็ภาพถ่ายจากกล้องพันเอ็กนะครับ ก็ไม่ต้องใช้สายตามากเท่าไหร่นะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็กราบสวัสดีครับ